Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
พี่บิ๊กมีคนสนใจออฟโรดสูงๆแบบเข้าป่ามีไหม
หนึ่ง คันนี้ เด็ดเลยครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับผมนี่
โคตรสวย
โคตรสวยเลยหนึ่งเนี่ยคันนี้สุดยอดเลยครับนี่ คันในที่กำลังมองหาออฟโรดนะลำนี้เลยอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูรีวิวกันพร้อมๆกันเลยนะครับผม อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเสี่ยบิ๊กรถบ้านสาเก้าจ่าเดินยนต์นะครับผมวันนี้ รอๆเลยออฟโรดลำนี้นะครับตอนเดียว โฟวินนะครับ 4x4 นะครับตัวนี้ไม่ใช่ตอนเดียวธรรมดานะ เฮ้ 4x4 ครับ ลำนี้ รอเลยอ่ะดูด้านหน้าเลยครับผมเนี่ย เขี้ยวหมูนะหน้าเขี้ยวหมูนะตัวนี้ โตโยต้ารีโว่ หน้าหล่อแล้วตอนนี้เป็นหน้าหล่อแล้วนะ โดนใจสำหรับสายป่าสายลุยนะครับผม ห้ามพลาดเลยสายป่าสายลุยนะ เดี๋ยวเราไปรับชมจุดต่างๆเดี๋ยวจะรีวิวตามจุดเลยนะผม ลำนี้ก็จะเป็นล้อ ลำนี้นะเป็นล้อลูกโม่นะครับผมลูกโม่เป็นตัวขอบ16นะครับตัวนี้ เป็นล้อลูกโม่นะครับแต่ก็ จะมี คลิกเรือขึ้นหน่อยตามอายุการใช้งานนะ ก็ธรรมดาครับเป็นรถสายลุยเนาะคลิกลงคลิกเรือก็ขึ้นบ้างเลย แต่ไม่ใช่ปัญหาครับตัวนี้ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเราจัดเปลี่ยนของใหม่ให้ครับผมนี่ของใหม่เลยนะ อ่ะสำหรับสายยางครับตัวนี้เป็น265 75นะครับผม ขอบ16นะ นะครับหล่อๆอย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ล้อใหม่เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ดูล้อนี้ก่อน ครับมาจากของเดิมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพิ่งล้างเสร็จนะ อ่ะต่อไป บันไดครับบันไดข้าง ผมก็ทำการ ติดตั้งเองนะครับไม่เกี่ยวกับเจ้าของเดิมเขานะครับเจ้าของเดิมเขาไม่มีมาให้นะครับนี่ ส่วนรอยนี่มันเป็นคราบมัน ผมล้างไม่ออกนะสงสัยต้องมาขัดสีใหม่ ถ้าขัดสีใหม่ก็จะหล่อเลยอ่ะบันไดข้างนี้ก็ จัดไปนะครับนี่ หล่อๆเลย ตรงรุ่นออฟโรด อ่ะต่อไป ล้อหลังนะครับล้อหลัง ก็เหมือนเดิมครับล้อหลัง ก็สายยางก็เท่ากันครับ265 75 16เหมือนเดิม ล้อแม็กก็เหมือนเดิมครับคลิกเรือขึ้นเหมือนเดิมเหมือนกันหน้าหลังนะครับ <laughs> ไม่ต้องสงสัยครับสายลุยครับขึ้นแน่นอน แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้อ่ะโอเค อ่ะมาดู ช่วงท้ายครับช่วงท้าย ก็ นี่นะครับผมช่วงท้ายก็จะประมาณนี้เลย กันชนหลัง ตัวนี้มาจากลูกค้านะครับผมกันชนหลังนะ นี่พร้อมลาก พร้อมลากพร้อมยกพร้อมโยก จะอะไรก็มาได้ครับ บันท้ายก็มีตำหนินะครับผมนี่ ใส่กันชนแล้วแต่ก็ไม่กันชนครับก็ยังบุบเหมือนเดิม เนี่ยผม ก็มีรอยบุบตามการใช้งานนะครับเป็นรถมือสองนะครับผม ก็ตามสภาพครับ ใช้งานมาแล้วแต่บุบไม่เยอะนะครับไม่น่าถือว่าบุบจนน่าเกลียด เนี่ยผม นี่ครับ รีวิวก่อนเก็บงานนะครับรีวิวก่อนเก็บงาน โอเคครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับผมนี่ roll bar ข้างหลังครับตัวนี้ผมก็เสริมใหม่นะครับจัดให้ใหม่ครับผมตัวนี้ลูกค้าเดิมไม่มีมานะครับตัวนี้ผมจัดใหม่เลย นี่ครับ รอเลยทบชุดออฟโรดนะครับนี่ แข็งแรงครับแข็งแรง นั่งสบายเลยนั่งกินข้าววันนี้ยังได้เลยนะนี่นั่งกินข้าว <laughs> กินข้าวได้กินข้าวได้ครับ แข็งแรงครับแข็งแรง นี่ครับ สำหรับสายป่าสายลุยห้ามพลาดเลยนะครับ เนี่ย สวยๆเลยรถมือเดียวป้ายแดงด้วย คุ้มครับคุ้มจัดเลยมือเดียวป้ายแดง หล่อจัดเลยอะ หล่อเนาะหนึ่งเนาะ เนี่ย
หล่อมากครับผม
โคตรหล่ออะ
โคตรเท่
สายป่าเลยโอ้โห นี่ฮะต่อไปภายใน นี่ครับภายในก็ประมาณนี้เลย เนี่ยภายใน แต่ชมภายในก่อนครับผม นี่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยนะครับภายใน ก็เป็น ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ รีโวก็เหมือนรีโวทั่วไปแหละครับภายในเป็น6เกียร์นะครับผม6เกียร์ 6เกียร์เดินหน้า 7 เกียร์ถอยหลัง นี่ครับผมประมาณนี้ ก็ ส่วนเบาะตรงนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาไปหุ้มใหม่นะครับเอาไปหุ้มใหม่ก็จะมีการขาดบ้างเลยครับเพราะว่าเขานั่งทุกวันเนาะเป็นรถใช้งานทุกวันนะครับผมนี่ เพราะว่ามันเป็นเบาะเงี้ยมันจะเตะแล้วครับเป็นเบาะหนังมันไม่ใช่เบาะหนังที่จะนิ่มแบบจะไม่เตะอันนี้มันเป็นเบาะหนังแบบแข็งๆนะเนี่ยผ้ามันก็เตะธรรมดาครับ ไม่ต้องซีเรียสครับวันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ อ่ะโอเค ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดู ห้องเครื่องครับ อันนี้เราดูห้องโดยสารไปแล้วเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันต่อเลย ห้องเครื่อง นี่ครับผมห้องเครื่อง โอ้สูงจัดเลย นะ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับผม เดิมๆน็อตไม่มีขยับนะ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับไม่มีเยิ้ม กาวเดิมครับผมกาวเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับเลยน็อตอ่ะ เนี่ย ดูครับในน็อตพวกเนี้ย ถ้ารถมันเคยชนมาแล้วน็อตตัวนี้มันจะไม่เป็นลักษณะอย่างนี้ครับมันจะไม่เดิมแบบนี้นะพี่น้อง ดูได้ครับผม นี่ครับเดิมๆเลย แห้งๆไม่มีเยิ้ม เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะครับ 2.8 นะพี่น้อง ครับเครื่อง 2.8 โฟวิน เครื่อง 2.8 นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้เลย ท่านไหนกำลังมองหาออฟโรด โฟวิน นี่ครับ4ไม่ใช่4ตู้4x4 นะ 4x4 นะ รอเลย อ่ะ สำหรับราคา ลำนี้ ราคาอยู่ที่ 450,000 บาทครับ 450,000 นะครับผม 450,000 บาทนะครับพี่น้อง 450,000 บาทครับโฟวินตอนเดียวเรารอแล้วนะครับผม จัดได้ 480,000 ครับยอดจาก 480,000 ครับผมจัดต่ำกว่ายอดนะ อ่ะโอเคครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาลำนี้อยู่นะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่ เต็นท์สาเก้าจาริยนต์นะครับผมทั้งสองสาขานะครับสาขาอำเภอพลชัยและก็อำเภอบ้านกวดครับผม ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0956464452 นะครับหรือไม่ก็ 0969925263 ครับผมโทรมาได้ 24 ชั่วโมงครับ โทรมาได้ 24 ชั่วโมงครับผม ซื้อสดลดอีกเยอะนะครับผมซื้อสดลดอีกเยอะนะพี่น้อง นะครับสำหรับลำนี้นะพร้อมส่งถึงหน้าบ้านครับส่งฟรี ส่งฟรีระยะไม่เกิน200 กิโลเมตรนะครับผม ครับผมส่งฟรีนะครับไม่เกิน200 กิโลเมตรนะครับผมส่งให้ฟรีเลยจัดส่งให้ฟรี ถึงหน้าบ้านเลย นะสำหรับเจ้า ลำนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับรีวิวให้ดูแล้ว โอเคนะผมไปเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.